สวัสดีค่ะ พวกเราท่องเที่ยวชุมชนตำบลกระแสบนนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเมนูพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านที่ดีต่อสุขภาพ วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆในชุมชนของเราเลยนะคะ มีเมนูอะไรบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ เมนูนี้เราจะเรียกว่า สาวนาสั่งแฟนนะคะ ก็สั่งแฟนไปเก็บใบแต้วหรือผักติ้วมาจากหัวไร่ปลายนาของเรานี่แหละค่ะ ตั้งหม้อแล้วติดไฟ พวกเราล้างมือสะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่าไป หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ ใส่ยอดแต้วไปสักประมาณ สี่ถึงห้า ยอดค่ะ ใบแต้วสามารถกินดิบก็ได้ แกงส้มก็ได้ ใบมีกากใยสูง สามารถช่วยป้องกันท้องผูกได้ด้วยนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายแดงสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ช่วยให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปประมาณ สิบ นาทีค่ะ จะได้สีแดงอ่อนๆนะคะ แล้วสุดท้ายบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ ปิดแก๊สพักไว้เลยค่ะ เมนูต่อไปชื่อว่ายำปากเปราะค่ะ นึกถึงคนโบราณโบราณนะคะ เขาจะมักจะเปรียบไอเด็กที่ช่างจำนันจาช่างชอเลาะเราเนี่ย ว่าไอคนนี้ปากเปราะเหลือเกิน เพราะว่าเรามีใบเปราะเป็นส่วนผสมหลักที่มันอร่อยมากๆ จนเราอดบอกต่อไม่ได้ค่ะ และวันนี้เราใช้เนื้อหมูสันนอกทาเกลือ หมักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ คั่วมะพร้าวไฟอ่อนๆให้เหลือง กรอบหอมเลยนะคะ ในมะพร้าวสามารถป้องกันโรคหัวใจและยังบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งขึ้นด้วยนะคะ คั่วหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ และพอสุกได้ที่ใส่พริกแห้งลงไปเลยค่ะ นาบกะปิลงไปเลยค่ะ
ตามไป ข้างล่างไหมนะทัด
การนาบแบบนี้จะทำให้กะปิหอมแรงมากเลยนะคะ ตำทุกอย่างรวมกันค่ะ ตำพอหยาบๆพอนะคะ แล้วตักมาพักไว้ก่อนค่ะ แล้วมาเตรียมซอยหอมแดงกันค่ะ หอมแดงมีฤทธิ์ต้านหวัดได้นะคะ และนี่ค่ะ พระเอกของเราใบเปราะค่ะ ใบเปราะหรือว่านเปราะหอมนะคะ นิยมทานใบค่ะ มีฤทธิ์ช่วยขับลมในกระเพาะและก็ต้านหวัดได้ด้วยค่ะ ส่วนหัวเอามาตำและพอกแก้อักเสบได้ค่ะ เราเลือกวิธีนาบกับกระทะเพราะว่าเราอยากเก็บความฉ่ำน้ำไว้ในส่วนของเนื้อหมูค่ะ เอาละทุกอย่างพร้อมแล้วลงมือกันเลยค่ะ เอาส่วนผสมที่เราตำไว้นะคะ ลงใส่ชามเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ยีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำตาล เอ้ย น้ำปลาสักสองช้อนชานะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะเพราะว่าเรามีเกลือในหมูผสมไว้ด้วยแล้วค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกนิดนึงนะคะ ใส่มะม่วงค่ะ มะม่วงนี่มีทั้งวิตามิน เอ และวิตามิน ซี เลยนะคะ อืม ต่อไปใส่หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ ใบเปราะค่ะ นี่เสร็จแล้ว เราจะเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้ แต่วันนี้ไม่ค่ะ วันนี้พิเศษค่ะ ป้ากำไลจะใส่จานธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ เล็บคุดลังกาค่ะ ใบอ่อนกินได้นะคะ สามารถเอามาห่อหมก เอามายำ เอาไปทอดมันได้ค่ะ ส่วนใบแก่เล็บคุดต้มแก้โรคไมเกรนได้ค่ะ จัดลงในถ้วยสมุนไพรของเราได้เลยนะคะ เติมหอมแดงซอย และที่พิเศษสุดๆนะคะ มะพร้าวขูดคั่วค่ะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ มีความกรุบกรอบหวานมันค่ะ และยิ่งถ้าคุณยกเข้าไปใส่ปากและกัดลงไปเนี่ยค่ะ คุณจะได้ความกรุบกรอบของสมุนไพรสดๆ และก็ของมะพร้าวคั่วหอมๆค่ะ อดใจไม่ไหวนะคะ ที่จะต้องบอกทุกท่านว่าน้ำสมุนไพรสาวนาสั่งแฟนกับยำปากเปราะของพวกเราอร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ